ยินดีต้อนรับสู่อีกหนึ่งวิดีโอแนะนำการใช้งานของ Exness วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับพื้นที่ส่วนบุคคลของคุณ ซึ่งเข้าถึงได้โดยการลงชื่อเข้าใช้หน้าเว็บไซต์หลักของ Exness ในการลงชื่อเข้าใช้ ให้คุณเลือกเข้าสู่ระบบจากหน้าเว็บไซต์หลักของ Exness จากนั้นกรอกอีเมลและรหัสผ่านที่ได้ลงทะเบียนไว้ คุณจะพบกับรายการบัญชีของคุณ คุณสามารถตรวจสอบว่าบัญชีใดเป็นบัญชีจริง หรือบัญชีทดลอง โดยดูจากแท็บที่เลือก คลิกที่ไอคอนรูปฟันเฟือง แล้วเลือกข้อมูลบัญชี เพื่อดูรายละเอียดของแต่ละบัญชี ข้อมูลบัญชีจะประกอบด้วยเซิร์ฟเวอร์ หมายเลขบัญชีซื้อขาย และ leverage รวมไปถึงข้อมูลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง หากต้องการสร้างบัญชีใหม่ ให้คลิกเปิดบัญชีใหม่ ในหน้าบัญชีของฉัน คุณสามารถเลือกวิธีการฝากเงินหรือถอนเงินต่าง ๆ ที่ให้บริการ ผ่านในแถบฝากเงินและถอนเงิน ตัวเลือกบางรายการอาจจำเป็นต้องมีการยืนยันบัญชีเพิ่มเติม ซึ่งเป็นการดำเนินการเพียงครั้งเดียวต่อหนึ่งพื้นที่ส่วนบุคคล เลือกประวัติธุรกรรม เพื่อดูประวัติของธุรกรรมที่มีการทำรายการในบัญชีซื้อขายของคุณ ตัวเลือกสำหรับกรอบผลลัพธ์ได้แก่รายการบัญชี ซึ่งคุณสามารถดูได้จากตัวเลือก และกรอบเวลาซึ่งสามารถกำหนดได้ หากคุณได้เลือกใช้ตัวกรองเหล่านี้ ให้คุณคลิกที่นำไปใช้เพื่อแสดงผลลัพธ์ บทวิเคราะห์จะให้บริการข้อมูลปัจจัยพื้นฐาน และการวิเคราะห์ทางเทคนิค ปฏิทินทางเศรษฐกิจจะนำคุณไปที่หน้าซึ่งแสดงเหตุการณ์ทางเศรษฐกิจบนเว็บไซต์ ส่วนการวิเคราะห์จาก Exness จะนำคุณไปที่แพลตฟอร์มการศึกษาของ Exness นอกจากนี้ยังมีบทความด้านล่าง ซึ่งเป็นมุมมองของนักวิเคราะห์และข่าวสารเกี่ยวกับตลาด ซึ่งรวบรวมเอาไว้เพื่อความสะดวก ในแท็บระบบคัดลอกการเทรดอัตโนมัติหรือ Social Trading คุณสามารถสร้างกลยุทธ์ใหม่ บริหารจัดการกลยุทธ์ที่มีอยู่ และอัปเดตรูปโปรไฟล์เทรดเดอร์ของคุณ หากคุณต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติม สามารถอ่านได้ที่ศูนย์ช่วยเหลือ Social Trading โดยไปที่ลิงก์ซึ่งอยู่ในส่วนคำอธิบายของวิดีโอด้านล่าง